ทุกคนวันนี้เกดมากินข้าวที่เกาเหลาอากงนะคะ พอดีเกดมาทำธุระแถวถนนชัยพฤกษ์ เจอร้านนี้ตกแต่งน่ารักมากเลย ก็เลยลองเข้ามาดู ร้านตกแต่งสวยมาก น่ารัก ตอนที่เกดมาน่าจะแต่งเป็นธีมคริสต์มาสนะคะ มีผลไม้ตามฤดูกาลด้วยนะคะ ตกแต่งเป็นโคมไฟกับน้องตุ๊กตาน่ารักมากๆเลย มีม่านน้ำด้วย อาหารที่นี่เริ่มต้นที่ราคา ห้าสิบ บาท หมูกรอบชิ้นหนานะ วันนี้เรามาสายหมูกรอบกันนะคะ ไฮไลท์ของร้านนี้จะเป็นเกาเหลาหมูตุ๋นค่ะ ตามชื่อร้านเลย วันที่เรามาถ้าทานครบ ห้าร้อย จะได้จับฉลากตุ๊กตานะคะ รางวัลใหญ่จะเป็นตุ๊กตาที่แขวนอยู่ข้างบนนี้ค่ะ ลุ้นกันค่ะว่าเกดจะจับได้ตุ๊กตาตัวใหญ่หรือเปล่า แทแดน ตัวเล็กค่ะ รายได้หลังหักค่าใช้จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทางร้านเกาเหลาอากงจะบริจาคให้กับศิริราชมูลนิธิเพื่อผู้ป่วยยากไร้ อิ่มท้องด้วยอิ่มบุญด้วยค่ะ